เอาเลย สบายดี สบายดียามแลงเด้อ มากินแกงเห็ดนำแม่หมอนเด้อ แกงเห็ดบดเห็ดขาวปนกัน แซ่บๆ มากินข้าวยามแลงนำกันเด้อลูกหลาน <laughs> ฮะ สบายดีเด้อ ยามมื้อแลงเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีจ้าป้าลุง
แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด มา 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 ใส่กรอกตะเมฆมันบ่กิน บ่กินแล้ว มันได้กินมื้อหนึ่งแล้วก็มื้อต่อไปแล้วก็บ่กินได้ เพิ่นบ่กินลำได้ เออ มื้อนี้ต้องกินตัวนี้ มื้อหน้าต้องกินแนวอื่น แบบนั้น ตะเมฆนะบ่กินลำ แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ นางคิงบ่อยากเข้าบ่นางคิง แซ่บ แต่แม่กินบ่แกงเห็ดนะ หืม
เอาป้อนแล้วบ่กิน
กินบ่ในจ้ำเนี่ย
กินไส้กรอกเลย
กินแล้วล่ะ ไส้กรอกก็อยากเข้า บ่มีผักหวาน มีผักหวาน แกงใส่ผักหวาน เห็ดกะแพง แต่ก่อนนั้นกองอัน 10,000 กีบ เดี๋ยวนี้กอง 50,000 กีบ เห็ดก็ได้แพง
อ๋อ 50 ติ คือแพงแท้
50 ได้ไหมซื้อนี่
อยู่ตลาด
กอง 50,000
จะซื้อจากกอง
กองเดียว
แพงแพง
กินละล่ะบ่ หืม แพงอีหยังก็แพงหมดละคู่มื้อนี่ ค่าครองชีพแพง ซี้นหมูก็ขึ้นราคาเลย โลละแสนน่ะ ตอนนั้นซี้นสดนะโล 90 เดี๋ยวนี้ขึ้นโลละแสนแล้ว พูดกินละล่าป้าต้มหมวย <laughs> กินไส้กรอกบ่กินข้าว กินน้ำแซ่บ มดมือกินน้ำ น้ำแข็งมือละ10,000 กีบ มือละ20 บาท กินแกงเห็ดบ่ ใส่กรอบบ่เผ็ดกับเห็ดคือเผ็ดโอ้ย
โอ้กินมาเลย
มีเห็ดอีก สดบอกแกงเห็ดนะ ช่างเด้อ ช่างคนขี้ดื้อนี่เด้อ มักแท้ๆได้ไปขึ้นนั่นนั่นนั่น
แม่แม่แม่
ลงมา เดี๋ยวไปขึ้นหัวนะ ลงมาไว้อุ้ยเด้ออุ้ยเด้อ อุ้ยเด้ออุ้ยเด้อ ไปเอาใส่กรอกในตู้มากินเนี่ยไป ลืมนะต้มไข่จังหัง มา
เอเออา เอ อาอา ผู้สูงแท้
สมแซ่บเลยค่ะ
ใส่กรอก
บ่เอาบ่ บ่จับเอาเองจับกินบ่ต้องให้ป้อน เออ เดี๋ยวมา <laughs> หืนก่อยมากัดก่อยได้ก่อยเจ็บได้ กัดแขนก่อยยังซ้ำยังเก็บยังบ่ดีอยู่เนี่ย นี่อ่ะ น้ำจันทร์เหมือนพาไปตัดผม ผมยาวเลย ไม่อยากเข้าแกงเห็ดเลยล่ะ
มันอยากกินดอกมัน
ซื้อเห็ดเฟืองมาป่นกับ มันดอกหน่อยแค่ น้าปิ้งก็คือสิยาก เห็ดเฟืองป่นใส่แมงดา มันหางบ่มีแมงดา เว้ยไม่อยากก็ยานะจะมาบ้านเพื่อนมือเสร็จเสือนะ แมวเสือก แมวเหลือง เอ้ยเอ้ย โอ้โห จะมาฮ้องเสียงแจกแท้ หืม ตกใจเด้ แล้วมาฮ้องดังแท้
ตัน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  อ๋อ เสียงมัน
บดน้อยๆ นะ แกะไปถิ่มใช่ไหม
อยู่ในห้อง
กบฮ้องหากฝนบ่เห็นตกจักเทื่อ กบฮ้องคุมื้อ ฝนน่ะบ่ตก กินน้ำนี่ 10 นาทีกิน 10 นาทีกิน หมดมื้อเลยกินน้ำ มีแต่น้ำในท้อง กินข้าวเปียกแต่เช้า ใบผักติ้วก็เตอะออกเดี๋ยวนี้ ใบผักติ้วค่ะ เก็บออก มันจั่งกินเห็ดง่าย จะบ่เกะกะ ใบผักติ้วเก็บแต่หั่น อันนี้ตีนเห็ดยังวะตีนใหญ่แท้ตัวนี้ ตีนเห็ดนางฟ้าปะ
แต่บ่มักเฮ็ดนางฟ้าบ่มัก
เห็ดนางฟ้า พอเห็นก็จะทอดใส่แป้ง พอจะเห็ดกินก็มื้อหน้า
แล้ว
ตีไข่
ซื้อแป้ง
ตีไข่แล้วก็ใส่แป้ง
ซื้อแป้ง
แล้วก็ใส่อัน อิหยังวะเขาใส่ มาทอดมันเหลืองๆแล้วเป็นจะแซ่บ เดี๋ยวสิเห็ดกินลองเบิ่งก่อน น่ะน่ะไปบายสะกดมาเสร็จเสือคนนี้ เอ้ย เจ้าคือสลาดแท้ บ่
อืม
หึ
เสือก็ยังบ่
บ่กินก็ยาตี้บ่กินเพิ่นมาบายบายมาทาเสือแม่นะ ไปเบิ่งดู เอาไป
13
ช่วยมันช่วยในความใช้ได้ อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บาย